เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ทรงเป็นองค์ประธาน และทอดพระเนตรการแสดงในงาน เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปวงผู้รู้คุณแผ่นดิน น้อมดวงจินถวายพระพร จัดโดยชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อให้พสกนิกรได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อาทิโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ เพื่อให้ราษฎรได้มีงานทำ ได้เรียนรู้การทำการเกษตร แล้วนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง มีอาหารที่ปลอดสารพิษรับประทานทรงก่อตั้งโครงการศิลปาชีพเพื่อให้ลูกหลานชาวนาได้มีงานทำ และอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยไว้เป็นมรดกให้ประชาชนคนไทยได้ภาคภูมิใจเป็นต้น ในส่วนของชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสนองพระราชดำริในการให้ความช่วยเหลือข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน และอาสาสมัคร ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน รวมทั้งประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก เนื่องจากภัยพิบัติต่างๆชมรมประกอบด้วยองค์กรต่างๆ ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระบรมราชินูปถัมภ์ พระราชูปถัมภ์ และอื่นๆ รวม สิบ องค์กร สำหรับการแสดงประกอบไปด้วยการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น และศิลปินอื่นๆ รวมทั้งการรำถวายพระพร รำเฉลิมพระเกียรติ รำไทย จินตลีลาประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ บัลเล่ต์ ชุดฐานแห่งพระพร และอื่นๆ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่ศิลปินและแขกรับเชิญกับผู้ควบคุมวงดนตรี